ไอไอเจ้าบอลผมไม่ห่วงครับผมห่วงไอคอสองไอโอ้ละออก
ออกออกออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับคนครับแก้วมณีรัตน์แก้วมณีรัตน์เรือดีบางบุญนาเจอกับเจอกับเรือต่างจังหวัดหรืออยู่ภาคอีสานเอาแล้วสิงห์รณกิจสิงห์รณกิจเปิดเต็มที่สิงห์รณกิจเปิดเต็มที่เที่ยวแรกสิงห์รณกิจชนะแต่เที่ยวนี้เที่ยวนี้แก้วมณีรัตน์แก้วมณีรัตน์ขอให้สู้แล้วกันขอให้สู้แล้วกันอย่างอื่นก็ปลอดภัยมาแล้วแก้วมณีรัตน์หัวพายใจเปิดหัวพายไปเปิดน้ำกระจายน้ำกระจายเป็นไฟคุณสลบกรมตลาดปทุมคุณสลบกรมตลาดปทุมมาแล้วจ้า
เอาตะครุบได้ดีไม่ได้แก้วมณีรัตน์แก้วมณีรัตน์พยายามไล่ตะครุบเข้ามาเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละหมดรถเชียร์หมดรถเชียร์วิ่งออกมาแล้วจริงด้วยนี่ทีนี้ก่อนจากร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ดเอาละเว้ยจะหนีหนีออกหลังหนีทันหนีไม่ทันเอาละเว้ยแก้วมณีรัตน์ไล่บี้จี้มาแล้ว
หัวแล้วดูที่ว่าผ่านมาสองร้อยเมตรสองร้อยห้าสิบเมตรแรกดูที่ว่าสิงห์รณกิจสิงห์รณกิจกันไปจะหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อแก้วมณีรัตน์เรือดังเรือดีจ้าวางไผ่พิจิตรกับไล่บทไล่บีไล่ขยี้ไล่กอดคอมาดูที่ว่ากอดคอกอดได้กอดได้จะแซงได้ไม่ได้ในเมื่อสิงห์รณกิจบอกว่าเที่ยวนี้ขอนักแก้วมณีรัตน์
เอาละจะขอได้ไปน้องแก้วมณีรัตน์พี่น้องชาวบางไผ่พี่น้องชาวแม่สอดพี่น้องชาวจังหวัดตากนั้นดูอยู่ที่ที่ทั้งบางไผ่บางอุนาคเอาละเที่ยวนี้จะทำได้ให้ไปน้องสิทิ้งรถนักกิจจากร้อยเอ็ดก็พยายามจะพายหนีหนีแล้วหนีอีกหนีแล้วหนีอีกแล้วแก้วมณีรัตน์ก็ตีจี้มาปล่อยให้สิงห์รณกิจหนีเข้าเส้นชัย
เอ้ย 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 นี่ เออ จี้ จี้มา เอาเส้นชัย อย่างนี้ที่เขาเรียกว่าลูกตำรวจ
The winner is สิงห์รณกฤษ from Blue Zone. 这轮的获胜者是สิงห์รณกฤษ
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์รณกิจเป็นเรือชนะสิงห์รณกิจเป็นเรือชนะไปทั้งสองเที่ยวครับ